ช่วงที่ผ่านมา ราศีตุลเหมือนอยู่ในจังหวะของการทบทวนชีวิต ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ การเงิน และเป้าหมายในระยะยาว หลายคนอาจรู้สึกเหมือนพลังภายในยังไม่มั่นคง หรือเหมือนยังหาทิศทางที่แน่ชัดไม่ได้ แต่สิ่งเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนไป ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มเคลื่อนเข้ามาในตำแหน่งที่ผลักให้คุณลงมือมากกว่าคิด เป็นช่วงเวลาที่ความลังเลจะค่อยๆหายไป และถูกแทนที่ด้วยความชัดเจน และการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้น ในด้านการงานราศีตุลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากความไม่แน่นอน ไปสู่การเห็นทางชัดว่าควรทำอะไรต่อ หลายคนอาจได้รับโอกาสใหม่ หรือมีแนวโน้มปรับทิศทางงานให้เข้ากับความถนัดที่แท้จริงมากขึ้น สิ่งที่ควรให้ความสำคัญคือ การยืนบนความมั่นใจของตัวเอง อย่ารอคำยืนยันจากใครมากเกินไป เพราะช่วงนี้คุณต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเอง
ในด้านการเงิน เป็นจังหวะที่ต้องจัดระบบใหม่ บางคนอาจเริ่มเห็นช่องทางเพิ่มรายได้ หรือมีโอกาสในการลงทุนที่ชัดขึ้น แต่ต้องใช้สติและการวางแผนให้ดี เพราะพลังดวงช่วงปลายปีของราศีตุลไม่เหมาะกับการเร่งรีบ ทุกการตัดสินใจควรผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบ และอย่าปล่อยให้อารมณ์หรือความอยากได้ชั่ววูบ มาทำให้หลุดแผน ส่วนในด้านความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือคนรอบตัว พลังของช่วงนี้จะทำให้ราศีตุลเริ่มมองเห็นความจริงบางอย่างที่เคยละเลย บางความสัมพันธ์จะผ่านการทดสอบ เพื่อให้ชัดว่าควรอยู่ต่อหรือวางลง ความเข้าใจและการสื่อสารตรงไปตรงมา จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะถ้าคุณเลือกเงียบ หรือเก็บไว้ในใจ ความสัมพันธ์อาจกลับมามีระยะห่างโดยไม่รู้ตัว ในเชิงจิตวิทยาดวง พลังของราศีตุลก่อนสิ้นปี เป็นช่วงแห่งการเติบโตทางภายใน คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองเริ่มอยากเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง หรือเริ่มมองเห็นว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า แต่อยู่ที่การยอมรับและการจัดสมดุลในชีวิตใหม่ เมื่อจิตเริ่มนิ่ง ความคิดจะชัด และสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ จะปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องวิ่งตาม ดังนั้น ก่อนสิ้นปีนี้ จงใช้เวลาช่วงนี้เพื่อกลับมาทบทวนเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เมื่อต้นปี ยังคงเป็นสิ่งที่คุณอยากได้อยู่หรือไม่ หรือคุณได้เติบโตจนเป้าหมายนั้นเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ การกล้าที่จะปรับทิศทางใหม่ในตอนนี้ จะเป็นก้าวสำคัญของราศีตุลสำหรับปีหน้า พลังของราศีตุลในช่วงนี้ คือการตื่นรู้ การยืนหยัด และการเริ่มต้นจากใจที่มั่นคงกว่าเดิม คุณไม่จำเป็นต้องเร่ง แต่ต้องไม่หยุดอยู่กับที่ ใช้พลังของการคิดอย่างมีเหตุผลและการวางแผนอย่างมีระบบเป็นฐาน แล้วผลลัพธ์ที่คุณรอจะค่อยๆ ปรากฏในจังหวะที่เหมาะสม และนี่คือช่วงต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับราศีตุลก่อนสิ้นปี
ช่วงนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนของราศีตุลทั้งในด้านภายในและภายนอก คุณกำลังเข้าสู่ระยะที่ชีวิตต้องการความชัดเจนมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ความลังเลที่เคยมี เริ่มถูกบีบให้ต้องเลือก บางเรื่องอาจเหมือนถูกผลักให้จบ เพื่อให้พื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าได้เริ่มต้นขึ้น นี่คือจังหวะที่ดวงของราศีตุลกำลังสร้างแนวทางใหม่ของชีวิตอย่างเงียบๆ ในด้านการงาน จุดเปลี่ยนนี้อาจมาในรูปแบบของการปรับบทบาท หรือการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม หลายคนอาจได้รับโอกาสที่ดูใหญ่เกินไปในตอนแรก แต่แท้จริงแล้ว นี่คือโอกาสที่สอดคล้องกับศักยภาพของคุณมากที่สุด อย่าปฏิเสธเพียงเพราะกลัวว่าจะไม่พร้อม เพราะช่วงนี้คือเวลาที่จักรวาลกำลังเปิดโอกาสให้ราศีตุลแสดงศักยภาพที่แท้จริง แนวทางสำคัญคือ ให้คุณยืนอยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ ไม่ใช่ความคาดหวังของคนอื่น การตัดสินใจใด ๆ ในช่วงนี้ หากมาจากความตั้งใจจริง และความเข้าใจในตนเอง จะสร้างผลลัพธ์ระยะยาวที่มั่นคง กว่าการทำเพียงเพื่อให้ใครพอใจ
ด้านการเงินจุดเปลี่ยนของราศีตุลคือการเรียนรู้ที่จะวางแผนอย่างมีวินัย แทนที่จะรอให้สถานการณ์ดีขึ้นเอง คุณจะเริ่มเห็นความสำคัญของการสร้างระบบทางการเงินที่ยั่งยืน เช่น การจัดสรรรายได้ การสร้างเงินสำรอง หรือการลงทุนระยะยาวที่มีเป้าหมายชัดเจน สิ่งเหล่านี้จะเป็นฐานให้คุณมีอิสระทางการเงินในปีต่อไป ในเชิงจิตวิทยา ดวงของราศีตุลช่วงนี้กำลังพัฒนาความมั่นคงทางอารมณ์ จากเดิมที่อาจอ่อนไหวกับสิ่งรอบตัวมากเกินไป คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ได้มาจากการควบคุมสถานการณ์ แต่มาจากการควบคุมการตอบสนองของตัวเอง ความสามารถในการนิ่ง และมองภาพรวมจะกลายเป็นพลังสำคัญที่ช่วยคุณผ่านทุกสถานการณ์ได้ โดยไม่สูญเสียพลังใจ ด้านความสัมพันธ์ จุดเปลี่ยนในช่วงนี้คือ ความจริงใจที่ต้องเลือก คุณอาจต้องแยกแยะว่าความสัมพันธ์ใดควรเดินต่อ และความสัมพันธ์ใดที่หมดหน้าที่ต่อการเติบโตของคุณแล้ว อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกการตัดสินใจที่ซื่อสัตย์ต่อหัวใจ คือการคืนพลังให้กับตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดของช่วงปลายปีนี้ คือการเริ่มลงมือสร้างสิ่งถาวร ไม่ว่าจะเป็นโครงการใหม่ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง หรือแนวคิดชีวิตที่ชัดขึ้น การเริ่มจากเล็กแต่ต่อเนื่อง จะให้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่กว่าการเร่งทำและหมดแรงกลางทาง ในทางจิตวิทยาดวง พลังของราศีตุลในช่วงนี้กำลังพัฒนาไปสู่ภาวะผู้สร้างสมดุล คุณจะเริ่มมองโลกด้วยมุมมองที่เป็นกลางมากขึ้น ไม่ตัดสินตัวเองหรือใครด้วยอารมณ์ และนี่คือหัวใจของความมั่นคงที่แท้จริง เพราะเมื่อจิตมั่นคง ทุกสิ่งรอบตัวก็จะมั่นคงตาม
อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนเส้นทาง เพราะดวงของราศีตุลตอนนี้กำลังเปิดทางให้คุณวางรากฐานชีวิตใหม่อย่างมีสติและมั่นใจ สิ่งที่ต้องทำคือ เดินช้าแต่แน่น และรักษาความนิ่งในทุกการเปลี่ยนแปลง
พลังส่งท้ายปีของราศีตุลคือพลังของการจัดระบบชีวิตใหม่ หลังจากช่วงปีที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง และการตัดสินใจที่หนัก คุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆ เริ่มนิ่งขึ้น เพื่อให้คุณมีโอกาสจัดระเบียบชีวิตในแบบที่ต้องการจริง ๆ สิ่งนี้ไม่ใช่เพียงการวางแผนในเชิงการเงินหรือการงานเท่านั้น แต่เป็นการวางรากฐานใหม่ของความคิด ทัศนคติ และพฤติกรรม ในด้านการงาน พลังของช่วงส่งท้ายปีจะผลักให้ราศีตุลเริ่มเห็นผลของสิ่งที่ลงแรงไว้ตั้งแต่กลางปี หลายคนจะได้รับการยอมรับในผลงาน หรือเริ่มมีโอกาสทางอาชีพที่ชัดเจนขึ้น แม้บางโอกาสอาจมาพร้อมความรับผิดชอบที่มากกว่าเดิม แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าปฏิเสธพลังของความท้าทาย เพราะนั่นคือสิ่งที่กำลังยกระดับชีวิตของคุณให้ก้าวไปอีกขั้น แนวทางสำคัญคือ ใช้พลังของความต่อเนื่อง อย่าหยุดพัฒนาเพียงเพราะเริ่มเห็นผล อย่าหยุดเรียนรู้เพียงเพราะรู้สึกว่าพอแล้ว ปีหน้าจะเป็นปีที่โอกาสอยู่ในมือของคนที่เตรียมพร้อม และมีระบบในชีวิตมากพอ จะรับความสำเร็จโดยไม่หลุดสมดุล
ด้านการเงิน พลังส่งท้ายปีของราศีตุลคือพลังแห่งการปลดล็อก หลายคนจะเริ่มเห็นช่องทางรายได้ใหม่ หรือมีเกณฑ์ปลดภาระบางอย่างออกจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือภาระใจ สิ่งที่ควรทำคือ ใช้จังหวะนี้สร้างวินัยทางการเงินให้แน่นขึ้น ตั้งเป้าชัดว่าเงินที่ได้มาจะถูกจัดการอย่างไร เพื่อให้ปีหน้าคุณไม่ต้องกลับมาแก้ปัญหาเดิมอีก ในเชิงจิตวิทยาดวง พลังช่วงนี้คือการเปลี่ยนผ่านจากความลังเล ไปสู่ความมั่นใจในตัวเอง ราศีตุลจะเริ่มเห็นคุณค่าของการเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ คุณจะรู้ว่าความสมดุลที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการทำให้ทุกอย่างเท่ากัน แต่คือการรู้ว่าช่วงไหนควรทุ่ม และช่วงไหนควรพัก เมื่อเข้าใจจังหวะนี้ได้ คุณจะเริ่มควบคุมพลังชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้น ด้านความสัมพันธ์ พลังส่งท้ายปีจะทำให้คุณรู้ว่าความรักที่มั่นคง ไม่ได้อยู่ที่การยึด แต่เกิดจากความเข้าใจ การสื่อสาร และการเติบโตไปพร้อมกัน สำหรับบางคน ความสัมพันธ์อาจก้าวเข้าสู่ช่วงของความจริงจังและมั่นคงมากขึ้น ส่วนบางคนอาจตัดสินใจปล่อยสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวตน เพื่อให้พื้นที่ใหม่เข้ามาแทนที่ การเลือกจากความสงบภายใน จะทำให้คุณพบความสัมพันธ์ที่สมดุลและยั่งยืนกว่าเดิม สิ่งที่ราศีตุลควรทำในช่วงเวลานี้คือ 1. กลับมาทบทวนว่าคุณต้องการอะไรจากชีวิต ไม่ใช่เพราะใครคาดหวัง แต่เพราะมันคือสิ่งที่คุณเลือกเอง
2. สร้างกิจวัตรที่ช่วยเสริมสมดุล เช่น การจัดการเวลา การพักผ่อน การดูแลสุขภาพ และการให้เวลากับสิ่งที่เติมเต็มใจ 3. วางแผนระยะยาวอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เพื่อความสำเร็จ แต่เพื่อความมั่นคงและความสุขที่ยืนยาว เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีโครงสร้าง และเข้าใจจังหวะพลังของตัวเอง คุณจะพบว่า ปีหน้าจะไม่ใช่ปีที่ต้องเหนื่อยวิ่งตามสิ่งใด แต่เป็นปีที่คุณเดินไปข้างหน้าอย่างมีทิศทาง และใช้ทุกพลังที่มีอย่างคุ้มค่าที่สุด ราศีตุลย์กำลังเข้าสู่ปีแห่งการมั่นคงจากภายใน พลังส่งท้ายปีนี้จะเป็นเสมือนจุดตั้งต้นของความสมดุลใหม่ในชีวิต จงใช้เวลานี้จัดระบบ สร้างวินัย และเชื่อมั่นในจังหวะของตัวเอง เพราะทุกอย่างที่คุณวางไว้ในตอนนี้ จะกลายเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในปีหน้า
ต้นปีหน้า จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในเชิงเสถียรภาพสำหรับราศีตุล พลังดาวหลักที่เคยทำให้คุณรู้สึกเหมือนชีวิตเดินช้า เริ่มเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่มั่นคงมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นผลจากสิ่งที่ลงทุน ลงแรงไว้ตลอดปีที่ผ่านมา ทั้งในแง่ของงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ในด้านการงาน พลังของราศีตุลจะเปลี่ยนจากการรับมือมาเป็นการบริหาร คุณจะไม่ต้องเหนื่อยกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเหมือนที่ผ่านมา แต่จะเริ่มมีโอกาสจัดระบบ วางโครงสร้าง และสร้างความมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่เคยรู้สึกว่ายังหาทิศทางไม่เจอ จะเริ่มเห็นเส้นทางชัดขึ้น และมีแนวโน้มได้รับโอกาสที่สอดคล้องกับความสามารถที่แท้จริง สิ่งที่ต้องระวังคือ การลังเลระหว่าง สิ่งที่ปลอดภัย กับสิ่งที่อยากทำจริง ๆ เพราะพลังของต้นปีหน้าจะเปิดทางให้คุณเลือกได้ทั้งสองทาง แต่จะได้ผลลัพธ์ต่างกัน ถ้าคุณเลือกสิ่งที่ปลอดภัย คุณจะได้ความมั่นคงในระยะสั้น แต่ถ้าเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับหัวใจ คุณจะได้ความมั่นคงในระยะยาว ดังนั้นให้คุณเชื่อในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริง และใช้เหตุผลเป็นฐานในการตัดสินใจ
ในด้านการเงิน ต้นปีหน้าจะเป็นจังหวะของการเก็บเกี่ยว หลายคนจะเริ่มมีรายได้มั่นคงขึ้น หรือมีโอกาสขยายช่องทางรายได้ที่สร้างผลตอบแทนระยะยาว แต่พลังของดาวยังบ่งชี้ให้คุณคงความระมัดระวัง อย่าขยายเร็วเกินไป การสร้างความมั่นคงทางการเงินสำหรับราศีตุลในปีหน้า จะเกิดจากความสม่ำเสมอและวินัย มากกว่าการเสี่ยงหรือเร่งผลลัพธ์ ในเชิงจิตวิทยาดวง ต้นปีหน้าจะเป็นช่วงที่ราศีตุลเริ่มรู้จักยอมรับตัวเองในทุกมิติมากขึ้น คุณจะเริ่มลดการเปรียบเทียบ และหันกลับมามองว่าความสำเร็จของตัวเองคืออะไรจริง ๆ การยอมรับนี้จะทำให้คุณใช้พลังอย่างมีทิศทางมากขึ้น เพราะไม่ต้องเสียแรงกับสิ่งที่ไม่ใช่คุณอีกต่อไป ในด้านความสัมพันธ์ พลังของช่วงต้นปีจะสร้างการเปลี่ยนผ่านสู่ความมั่นคงทางใจ บางคู่จะเริ่มวางแผนชีวิตระยะยาวมากขึ้น ส่วนคนโสดจะเริ่มดึงดูดความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ จากพลังใจที่มั่นคงกว่าเดิม ความรักในช่วงนี้จะไม่ใช่เรื่องของอารมณ์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการเติบโต และการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กัน
พลังใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเสริมราศีตุลในปีหน้า คือพลังของความชัดเจนและความมั่นใจ คุณจะเริ่มเชื่อในความสามารถของตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของความพยายามที่สั่งสมมานาน และใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นพื้นฐานในการสร้างอนาคตที่มั่นคงขึ้นทุกด้าน สิ่งที่ราศีตุลควรทำในช่วงต้นปีหน้า คือ 1. จัดระบบชีวิตใหม่ให้เรียบง่ายแต่ชัดเจน 2. รักษาวินัยในสิ่งที่เริ่มต้น แม้จะเป็นเรื่องเล็ก 3. ให้คุณค่ากับความสงบภายใน เพราะพลังนี้จะเป็นฐานของการตัดสินใจทุกอย่างในปีหน้า เมื่อคุณเข้าใจพลังของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะไม่ต้องรอให้ชีวิตนิ่ง เพราะคุณจะเป็นคนสร้างความนิ่งนั้นขึ้นเอง และเมื่อราศีตุลสร้างสมดุลได้จากภายใน ความมั่นคงภายนอกจะตามมาเองโดยธรรมชาติ
กลางปีหน้าสำหรับราศีตุลถือเป็นช่วงเวลาแห่งการยกระดับชีวิต หลังจากที่ต้นปีคุณเริ่มวางรากฐานและสร้างความมั่นคงได้ในระดับหนึ่ง พลังของกลางปีจะผลักให้คุณเริ่มขยายผลลัพธ์ทั้งในด้านการงาน การเงิน และการพัฒนาตัวเอง ในด้านการงาน ช่วงกลางปีจะเป็นจุดเปลี่ยนจากความมั่นคงไปสู่ความก้าวหน้า หลายคนอาจได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ขยายธุรกิจ หรือได้รับข้อเสนอใหม่ที่ทำให้ชีวิตก้าวไปอีกระดับ พลังของดวงในช่วงนี้จะหนุนให้คุณกล้าแสดงศักยภาพมากขึ้น คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ หรือได้รับโอกาสจากสิ่งที่เคยทำไว้โดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ต้องระวังคือความเหนื่อยล้าที่มาพร้อมความสำเร็จ เพราะพลังของกลางปีจะเร่งให้คุณทำหลายอย่างพร้อมกัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด แนวทางที่เหมาะสมคือการบริหารเวลาและพลังงานอย่างมีระบบ จัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้ความสำเร็จกลายเป็นภาระ
ในด้านการเงินกลางปีหน้าจะเป็นช่วงของรายได้ขยายตัว คุณอาจมีรายได้เพิ่มจากหลายทาง หรือมีผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนไว้ก่อนหน้า แต่ก็เป็นช่วงที่ต้องระวังการใช้จ่ายเกินจำเป็น เพราะพลังของดาวการเงินจะทำให้ราศีตุลอยากใช้ อยากขยับ อยากปรับชีวิตให้ดีขึ้น ให้คุณใช้จังหวะนี้เก็บส่วนหนึ่งไว้ต่อยอด เพื่อสร้างเสถียรภาพในระยะยาว ในเชิงจิตวิทยาดวง กลางปีหน้าคือช่วงเวลาที่ราศีตุลจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปมีความหมาย คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากความตั้งใจและความอดทนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นี่คือจังหวะที่คุณควรให้รางวัลกับตัวเอง แต่ก็ไม่ควรหยุดเรียนรู้ เพราะพลังของช่วงนี้เหมาะกับการต่อยอด การสร้างเครือข่าย และการขยายมุมมองชีวิตให้กว้างขึ้น ด้านความสัมพันธ์ พลังกลางปีจะนำความชัดเจนเข้ามา ความสัมพันธ์ที่มั่นคงจะเริ่มพัฒนาไปอีกขั้น เช่น การวางแผนอนาคตร่วมกัน ส่วนคนโสดจะมีแนวโน้มพบคนที่เข้ากับพลังชีวิตของคุณในจังหวะที่พร้อมทั้งคู่ ความรักในช่วงนี้จะมีพลังของความเข้าใจและความมั่นคง มากกว่าความรู้สึกชั่ววูบ
สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงกลางปี คือการใช้พลังแห่งความต่อเนื่อง ราศีตุลจะมีแรงกลับเคลื่อนสูง แต่ต้องระวังการกระจายพลังเกินไป ให้เลือกเดินบนเส้นทางที่ชัดเจน และใช้ฐานความมั่นคงจากต้นปีเป็นพื้นรองรับ เพื่อให้ทุกก้าวที่คุณขยับไปข้างหน้า มีผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ในทางจิตวิทยาดวง พลังของราศีตุลในช่วงกลางปี คือพลังของผู้สร้างสมดุลเชิงรุก คุณจะไม่เพียงแค่รักษาความสงบ แต่จะเริ่มใช้สมดุลนั้นเป็นพลังขับเคลื่อน เช่น การตัดสินใจด้วยสติ การบริหารคนด้วยความเข้าใจ และการใช้พลังบวกในการสร้างโอกาสใหม่ แนวทางที่ควรทำในช่วงนี้คือ 1. ลงมือในสิ่งที่ชัดเจน อย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะพลังของกลางปี ตอบสนองต่อการลงมือทันที 2. เปิดรับความร่วมมือ อย่าทำทุกอย่างคนเดียว การร่วมมือจะขยายผลลัพธ์ได้เร็วกว่า 3. รักษาความมั่นคงทางอารมณ์ เพราะความสงบจะทำให้คุณมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม ช่วงกลางปีหน้าจะเป็นจังหวะที่ราศีตุลได้พิสูจน์พลังของตัวเอง คุณจะรู้ว่าทุกความพยายามที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า และสิ่งที่กำลังเติบโตอยู่ในตอนนี้ คือผลลัพธ์ของการไม่ยอมแพ้
พลังของราศีตุลในช่วงกลางปีหน้า จะเป็นช่วงเวลาที่โอกาสเริ่มขยายออกไปอย่างชัดเจน ทุกสิ่งที่คุณลงแรงมาจากปลายปีนี้ จะเริ่มเห็นผลจริง ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ช่วงนี้จะเป็นเหมือนช่วงเวลาที่คุณได้วางรากฐานไว้มั่นคงแล้ว และกำลังเริ่มสร้างสิ่งใหม่ต่อยอดจากจุดนั้น พลังดาวส่งเสริมให้ราศีตุลมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะตัดสินใจ และเริ่มต้นสิ่งใหม่ ด้วยความมั่นคงจากภายใน ไม่ใช่เพียงการวิ่งตามความสำเร็จ แต่เป็นการเดินด้วยจังหวะที่มั่นใจและมีสติ คุณจะได้เรียนรู้ที่จะใช้พลังของความสมดุล ซึ่งเป็นธรรมชาติของราศีตุลให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เส้นทางในช่วงนี้เหมาะกับการขยายงาน สร้างสิ่งใหม่ที่ต่อยอดจากของเดิม หรือกลับมาทบทวนเส้นทางที่เดินมา เพื่อปรับปรุงให้มั่นคงยิ่งขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความเติบโตที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเร่งไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่คือการรู้จักรักษาสมดุล ระหว่างการทำงาน การพักผ่อน และการเชื่อมโยงกับผู้คนรอบตัว อย่าลืมใช้ช่วงเวลานี้ในการฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณเลือกตอนนี้จะเป็นรากฐานสำคัญของเส้นทางใหม่ในปีถัดไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดดวงดีๆ ในคลิปต่อไปนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ช่องของเราคือพื้นที่แห่งจิตวิทยาดวง ที่จะช่วยให้คุณเติบโตทั้งทางใจ และเส้นทางชีวิตไปพร้อมกันค่ะ